ทุกคนเคยไหมครับที่เข้ามาอยู่ในห้องประชุมแล้วก็เกิดคำถามกับตัวเองว่า เฮ้ย กูมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย <laughs> แล้วก็สงสัยว่า เอ้ย เขาคุยเรื่องอะไรกันแล้ว เฮ้ย เขาอยากได้อะไรจากการประชุมนี้หรอ นะครับ ถ้าทุกคนเคยเจอเรื่องแบบนี้นะ เห็นว่าเราเป็นคนคล้ายๆกันเนาะ ซึ่งนี่คือปัญหาของการประชุมนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราอยากจะมาเอากฎของการประชุมที่ดีนะ มาเล่าให้กับทุกคนฟังนะครับ เพื่อจะได้จัดการประชุมได้อย่างมีประสิทธิภาพกันมากขึ้นนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ สองศูนย์ห้าศูนย์ Podcast นะครับ Podcast ที่จะช่วยให้คุณรื้อค้นและสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ให้พร้อมสำหรับการทำงานในโลกอนาคตนั่นเองนะครับ ก็วันนี้ก็ยังอยู่กับ เธมส์เหมือนเดิมนะ ผู้เขียนหนังสือรื้อสร้างต่างโต Reinvent นะครับ วันนี้เรื่องที่เอามาชวนคุยกันเนาะ น่าจะฟัง teaser เปิดไปแล้วใช่ไหมฮะ ว่าเฮ้ย ฉันมาทำอะไรในการประชุมนี้กันแน่เนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ เราอยากจะเอาเรื่องการจัด ประชุมที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่ามันควรค่าแก่การเข้าอะนะ มันมาแล้วมันไม่เกิดอาการเคว้งคว้างเกิดคำถามในการประชุมกับตัวทุกคนนะครับ เอามาแบ่งปันกันเนาะ จะได้สามารถเอาไปลงมือนะ จัดการประชุมกันให้ได้ดีมากขึ้นนะครับ ก่อนอื่นเลยนะ ก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องนั้น เทมอยากจะชวนทุกคนคุย ง่ายๆนะครับ ไวๆเลยนะ ว่าอยากให้ทุกคนลองจินตนาการจินตนาการดูนะครับ ว่าถ้าเราประชุม หนึ่งชั่วโมง ทุกคนคิดตามเทมนะประชุม หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ โดยที่การประชุมนั้นเนี่ยมันมีผู้ร่วมประชุมทั้งหมด สิบ คน คุณว่าเราใช้เวลาการประชุมไปเท่าไหร่ครับ อ่า ลองคิดดูนะ หนึ่ง ชั่วโมงหรือเปล่านะ นะครับ คือถ้ามองด้วยตัวเวลา หนึ่ง ชั่วโมง มันอาจจะเป็น หนึ่ง ชั่วโมงอะเนาะ แต่ถ้าคุณเอาจำนวนคนที่มาต้องมานั่งเสียเวลานั่งประชุมด้วยกันเนี่ยนะฮะ มารวมเข้าไปด้วยเนี่ย จริงๆแล้วนะ ถ้าคิดตามจำนวนจริงๆอะ มันคือ สิบ ชั่วโมงเนาะหนึ่งชั่วโมงของคน สิบ คน เท่ากับว่าคุณเอาเวลาคนมาทั้งหมด สิบ ชั่วโมงนะครับ เทมพูดเรื่องนี้จริงๆพูดมาหลายรอบแล้ว เรื่อง เรื่อง เอ่อ การประชุมเรื่องของเวลาเนี่ยว่ามันเป็นทรัพยากรที่สำคัญมากๆในการทำงานเนาะ หรือแม้กระทั่งในการใช้ชีวิตนะครับ คือเทมเชื่อว่าทุกคนต้องการเวลานะในการที่จะสร้างผลงานนะครับ หรือว่าทำงานให้เสร็จทำงานออกมาให้ดีนะครับ ซึ่งการประชุมเนี่ยมันเป็นหนึ่งในกระบวนการที่จะพูดยังไงดี จำเป็นจะต้องมีเพื่อถ่ายทอด ข้อมูล information บางอย่างต่อกันนะครับ แต่ว่าถ้าคุณลองดูดีๆนะ ไอ้การถ่ายทอด information เนี่ย เป็นขั้นตอนที่สิ้นเปลืองนะ เวลามากๆ แล้วก็ คือองค์กรที่ดีเนี่ย เขาพยายามจะ set information flow เนี่ย ให้มันน้อยที่สุดเพื่อลดไอ้ระยะเวลาพวกนี้แหละนะครับ เลยเป็นที่มาของการนำพวก flat organization อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยิ่งลดระยะเวลาในการประชุมได้นะครับ ยิ่งดี อันนี้เป็นอย่างแรกเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะจัดเนี่ยนะ มันก็ต้องจัดให้มันมีประสิทธิภาพเนาะ ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างมากนะครับ ที่เราจะต้องเคารพเวลาของคนอื่น แล้วก็ จัดการประชุมให้ ตอบโจทย์นะแล้วก็เอาออกไปแล้วมันเกิดผลการทำงานที่ดีจริงๆไม่ใช่มาแบบมาจัดคิดอะไรไม่ออกก็จัดประชุมอะไรแบบนี้ทำว่ามันมันอาจจะเสียเวลาเยอะไปหน่อยนะครับอย่าลืมนะหนึ่งชั่วโมงสิบคนนะครับคือสิบชั่วโมงนะทุกคนโอเค วันนี้เรื่องที่อยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับมาจาก เว็บไซต์ New York Times นะครับเขียนโดยคุณอดัมไบรอันเนาะคุณอดัมไบรอันเนี่ยแกก็เป็น journalist ที่เขียนให้ New York Times เนี่ยนะแต่ว่าแกได้มีโอกาสไปพูดคุยนะครับสัมภาษณ์กับ ซี อี โอ นะมากกว่าห้าร้อยคนนะครับซึ่ง ซี อี โอ ทั้งห้าร้อยคนเนี่ยพอเขาคุยไปเนาะจับประเด็นจับไปจับมาเนี่ยเขาก็ได้คำตอบมาว่าเอ้ยการที่ จะจัดประชุมอย่างมีประสิทธิภาพหรือว่ามีประสิทธิผลเนี่ยนะฮะมันต้องทำยังไงนะครับ ออกมา ซี อี โอ ทั้งทั้งหมดเนี่ยพูดออกมาแล้วเขาสรุปออกมาเป็น กฎอยู่ด้วยกันได้ทั้งหมดสามข้อทุกคนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันทีละข้อเลยนะ ข้อแรกนะครับข้อแรก ต้องมี agenda ในการประชุมที่ชัดเจนนะครับหรือพูดง่ายๆว่าต้องมี วาระการประชุมมีหัวข้อในการประชุมนี่แหละฟังดูแล้วเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยมันพื้นฐานพื้นฐานเนาะใช่ไหมฮะไม่มีวาระการประชุมแล้วจะจัดประชุมทำไมนะแล้วฉันจะไปนั่งร่วมอยู่ในการประชุมที่ไม่รู้ว่าเขาคุยเรื่องอะไรทำไมใช่ไหมมันไม่มีเหตุผลนะนะครับจริงไหมแต่ว่าถ้าอย่างที่เทมได้ชวนคุยไปตอนแรกเนาะถ้าเราลองนึกย้อนกันดูดีๆเนี่ยเทมเชื่อว่าเราเคยเข้าไปอยู่ในการประชุมแบบเนี้ยที่เรามีคำถามกันอยู่แบบเนี้ย ในหลายๆการประชุมเลยแน่ๆนะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะสงสัยว่าเอ้ยหัวข้อมันคืออะไรเนาะแล้วฉันเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงใช่ไหมครับเขาคุยกันเรื่องอะไรแล้วเขาต้องการอะไรจากการประชุมนี้หรอเนาะซึ่งพอเราตกอยู่ในสถานการณ์สถานการณ์นี้จริงๆอ่ะ ความรู้สึกเรามันคงเป็นการแบบเซ็งๆเนาะว่ากูมาทำอะไรที่นี่กันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าจะจัดประชุมเนาะสิ่งที่เราต้องทำเป็นอย่างแรกเลยคือการทำให้คนอื่นน่ะคนที่ควรจะต้องมาเข้ามานั่งประชุมเนี่ยนะครับรู้ตั้งแต่ตอนที่ถูกชวนเข้าประชุมเลยครับว่า เราจะคุยกันเรื่องอะไร นะ agenda มันคืออะไร วัตถุประสงค์ของการประชุมคืออะไรครับ และ อะไรคือ expected result อะหรือว่าผลลัพธ์ที่คาดหวังจากการประชุมครั้งนี้ นะครับการมีวาระมีหัวข้อมีวัตถุประสงค์มีผลลัพธ์ที่คาดหวังที่ได้จากการประชุมเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดทิศทางในการพูดคุยทุกคนไม่ให้มันออกนอกลู่นอกทางแบบไปเรื่อยๆเลยนะฮะออกออกจากฝั่งไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ยังทำให้คนที่เข้าร่วมประชุมเนี่ยเขาตัดสินใจได้นะว่าเอ้ยมันเกี่ยวข้องกับเขาจริงๆหรือเปล่า นะแล้วก็เขาอาจจะเตรียมข้อมูลอะไรบางอย่างมาล่วงหน้าได้ด้วยถ้ารู้ว่าเรื่องที่เรากำลังจะเข้าไปคุยเนี่ยมันคือเรื่องอะไร นะครับซึ่งเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้การประชุมเนี่ยมันมีความ effective มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวาระการประชุมเนี่ยโอ้โหจำเป็นมากๆถ้าไม่มีอันนี้นะครับอย่าจัดนะอันนี้ขอร้องเลยข้อที่หนึ่งนะครับถัดมาข้อที่สองครับทุกคน เมื่อเราตั้งใจว่าโอเคเราจะจัดการประชุมแล้วนะครับ ต้องมีกฎข้อนี้คือคุณต้อง เริ่มและจบการประชุมให้ตรงเวลาให้ได้ นะครับ การที่ เราต้องมานั่งรอนะคนเข้าประชุมเนี่ยตอนก่อนจะเริ่มเนี่ยลองนึกตามเนาะการที่เราต้องมานั่งรอคนอื่นเนี่ยไม่รู้ว่าเฮ้ยใครจะมาเมื่อไหร่คนนี้จะมาไหมคนนั้นจะมาไหมนะครับมันเป็นเรื่องที่ทำให้คนที่อยู่ในห้องอ่ะมันเสียเวลามากทุกคนแล้วก็กินพลังงานเนาะอย่างเปล่าประโยชน์นะครับเวลามันสำคัญอ่ะมันเป็นเงินเป็นทองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับเราควรจะแจ้งในการประชุมเลยครับว่าให้เข้าประชุมตอน กี่โมง นะครับเนี่ยคุณควรจะมาเวลาเนี้ยทุกคนควรจะมาเวลาเนี้ยและ กฎก็คือจะขอเริ่มประชุมเมื่อถึงเวลาทันทีนะครับนอกจากการเริ่มตรงเวลาที่ที่ว่าสำคัญแล้วเนาะการจบจบให้ตรงเวลาก็สำคัญไม่แพ้กัน นะครับอย่าลืมว่าทุกคนมีงานต้องทำมีแผนงานที่ตัวเองวางกันไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วเนาะทุกคนทำแต่ว่าหลายคนทำ time boxing กันอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการประชุมที่มันยืดเยื้อไปเรื่อยๆอ่ะมันมีแต่จะทำให้งานอื่นๆที่คุณวางแผนไว้อะหรือว่าพวกเราในหลายๆคนที่กำหนดกันไว้ล่วงหน้าแล้วเนี่ยมันเสียนะมันเสียตามกันไปเป็นขบวนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องให้ความสำคัญกับการจบประชุมให้ตรงเวลาด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีกฎข้อนี้แล้วนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือทุกคนต้องมาช่วยกันนะพยายามที่จะบริหารการประชุมพูดคุยกันนะครับแล้วก็ควบคุมระยะเวลาให้ตรงประเด็นที่สุดเพื่อให้เริ่มและจบการประชุมให้ตรงเวลานะครับทุกคนจะได้ไม่มีปัญหาในการทำงานอื่นๆต่อไปนะครับอันนี้คือข้อที่สองนะถัดมาครับข้อที่สามครับ เมื่อจะจบการประชุมนะครับเราต้องมีการกำหนด action plan หรือว่าแผนการทำงานต่อที่ชัดเจนนะครับก่อนจะจบการประชุมเนี่ยสิ่งสำคัญคือเราต้องกันเวลาเล็กๆน้อยๆทุกคนมาสรุปนะครับกันว่า ฟังดีๆนะครับ who will do what by when who will do what by when นะครับหรือพูดง่ายๆว่าใครจะต้องไปทำอะไรต่อและมีกำหนดการส่งมอบมันเมื่อไหร่ นะครับถ้าไม่มีแผนการทำงานต่อที่ชัดเจนเนี่ย การประชุมที่เรานั่งคุยกันมาทั้งหมดเป็นชั่วโมงเนี่ยทุกคนมันจะเป็นเรื่องสูญเปล่าโดยทันทีคือคุณกำลังเอาเวลาคนมานั่งคุยอะไรก็ไม่รู้นะฮะคุยไปคุยมาแล้วก็สุดท้ายไม่รู้ว่าใครต้องไปทำอะไรต่อเหมือน information แค่เกิดการแลกเปลี่ยนไปแต่ไม่เกิดเอื้อให้เกิดการทำให้สิ่งที่เราต้องการจะทำให้สำเร็จเนี่ยมันก้าวหน้าต่อไปได้เพราะคุณไม่มีแผนการทำงานต่อไม่รู้ว่าใครต้องทำอะไรต่อและส่งมอบมันกลับมาเมื่อไหร่นะครับเพราะฉะนั้นข้อสามนี้ก็สำคัญมากถ้าไม่มี action plan เนี่ยอย่าลืมนะว่าการประชุมที่ผ่านมาจะ สูญเปล่าโดยทันทีอันนี้สำคัญมากๆนะครับและนี่ก็คือกฎการประชุมสามข้อเนาะที่ทุกคนควร เอาไปใช้อะให้เป็นนิสัยเลยนะครับ เพื่อทำให้การประชุมเนี่ยมันมีประสิทธิผลนะที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับ อย่างที่เทมบอกไปแล้วในตอนต้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเราประชุม หนึ่ง ชั่วโมง มีคนเข้าประชุม สิบ คน เราใช้เวลาในการประชุมทั้งหมด สิบ ชั่วโมงนะทุกคนไม่ใช่ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเวลามันมีค่า ถ้าเราให้ความสำคัญกับเรื่องเวลาจริงๆเราต้องเคารพเวลาคนอื่นด้วยนะครับ อย่าทำให้คนอื่นเสียเวลา เพราะว่าทุกคนมีสิ่งที่จำเป็นต้องทำให้สำเร็จเช่นเดียวกันนะครับ อย่าลืมเตรียมพร้อมการประชุมในครั้งถัดไปให้ดี และนี่คือทั้งหมดของ สองศูนย์ห้าศูนย์ Podcast ในวันนี้นะครับ ที่จะเอาเรื่องของกฎการประชุม สาม ข้อ ที่จะทำให้การประชุมของเราเนี่ย effective มากขึ้นเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังครับ ก็ก่อนที่จะจากกันไปเนาะก็ฝากเหมือนเดิมนะครับ ขออนุญาตฝากหนังสือรื้อสร้างต่างโต Reinvent ครับ สามสิบสี่ วิธีรื้อค้น และสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ให้พร้อมสำหรับการทำงานในโลกอนาคตครับ ทุกคนสามารถหาได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็ด Book นายอิน Kinokuniya Asia Book หรือว่า B2S นั่นเองนะครับ หรือว่าจะกดสั่งเข้ามาได้ทาง Facebook Fanpage นะครับ THINK ต่าง by เธมส์ เนาะ Think เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ต่างเป็นภาษาไทยเนาะซึ่งเทมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ในตัวแคปชั่นของ พอดแคสต์ตอนนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนล่วงหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ สุดท้ายวันนี้เหมือนเดิมครับ ขอให้ความสุขในการทำงานและความสำเร็จในแบบที่ต้องการเป็นของพวกคุณทุกคนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ